กลับมาเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับ ก็คือช่วงอสมเข้มแข็งนั่นเองครับ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่สามก็คือองศาที่สามของเราแล้วครับ แต่ความเข้มข้นของอสมหรือความเข้มแข็งครับ ก็ยิ่งพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอสมดีเด่นเช่นเคยครับ ซึ่งจะมาเป็นตัวอย่างส่งผลถึงความเข้มแข็งของอสมจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณพิชิตปุริมาศนะครับ เดี๋ยวเราไปทักทายกับเขากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ
ครับ
ยังไงก็ขอให้เป็นองศาที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
อยากจะให้พี่พิชิตนะครับ
ครับ
เล่าว่าตัวเองเนี่ยเป็นอสมอยู่ที่ไหนครับ
ครับผมก็ผมเป็นอสมอยู่ที่ตำบลด่านเกวียนนะครับ บ้านหนองบอนหมู่หก
ครับ
อำเภอโชคชัยครับ แล้วก็
อ๋อ แต่ว่าเหมือนจะใกล้ๆกับเมืองโคราชเนาะ
ครับผม ครับผมอยู่ใกล้ๆนี่
<laughs> ครับแล้ว
<laughs> ครับผม ครับ
พี่พิชิตครับเป็นอสมมากี่ปีแล้วครับ
ครับ เป็นอสมมาปีนี้ก็เป็นปีที่อ่าปีที่เก้าแล้วครับ
ครับ
ปีที่เก้าแล้วครับ
โอ้โห
ครับ
ก็เรียกได้ว่า เก้า ปีนี้ทำให้สามารถพัฒนาไปถึงอสมดีเด่นเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
กับตำแหน่งที่ได้ครับ อสมดีเด่นสาขาคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
ครับผม
ปีล่าสุดใช่ไหมครับ
อ่าสองปีเลยครับ ปีปีสองปีติดกันเลยครับ
สองปีซ้อนโอ้โห
ครับผมสองปีซ้อนเลยครับ
ขอปรบมือให้เลยความเข้มแข็งนะครับ <laughs> แล้วทีนี้พี่พิชิตครับมีเทคนิคอะไรมาแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับทราบว่าทำยังไงนะจะเป็นอสมดีเด่นสาขาเนี้ยสองปีซ้อนแบบคุณพิชิตได้ครับ
ครับผมครับขอบคุณขอบคุณครับ ครับ ครับ อ่า ครับ ครับผมก็เทคนิคอันดับแรกเลยก็คือการที่เรามีจิตใจอาสานะครับ
อืมต้องตั้งใจก่อน
ก็คือ ครับผมต้องมีจิตใจอาสาเลยคือครั้งแรกที่ผมอยากจะเป็นอสมก็คือมีเพื่อนเป็นอสมครับคือคือคุณคำผองตีราช
อ่า อืม
ครับก็เป็นอสมเป็นประธานอสมอยู่ตอนนั้น
ครับ
คราวนี้ก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานในชุมชนไปอะไรต่างๆ และที่สำคัญครับมีอาจารย์ดีครับ
อ่า
อาจารย์ผมเป็นเจ้าหน้าที่ครับอาอาจารย์นี้ครับ
ใครเอ่ย บอกชื่อ เหรอครับ
<laughs> อาจารย์นี้ครับอาจารย์
ได้ข่าวว่ามาให้กำลังใจด้วย
มาให้กำลังใจด้วยครับครับ
ครับ แล้วทีนี้อาจารย์เขาผลักดันหรือส่งเสริมหรือ
ครับผม
เป็นแรงผลักดันกำลังใจเรายังไงครับ
อ่าก็คือครั้งแรกก็คืออ่าคุณหมอจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการอ่าเรื่องของโรคติดต่อเรื่องของอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อาจารย์ก็ได้สอนเกี่ยวกับว่าอ่าดูแลสุขภาพยังไงตอนนั้นอาจารย์ดูแลเรื่องของช่องปากช่องฟันอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม
แล้วเราก็
แล้วทีนี้จะโยงมาถึงงานคุ้มครองผู้บริโภคยังไงครับ
ครับผมก็ ดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยพอเรามีจิตใจอาสาปุ๊บแล้วเราก็ได้เข้าไป
ครับ
ทำงานกับเจ้าหน้าที่
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้เจาะจงว่าจะ
จะ
เป็นสาขานี้โดยเฉพาะครับ
อ๋อ หมายถึงว่าจริง ๆ แล้วเราก็เน้นทุกสาขาแหละเนาะ
ทุกสาขานั่นนะครับ
อา ทำได้หมดครับ
แต่คราวนี้ ครับผมแต่บังเอิญสาขาที่ผมให้ความสนใจแล้วก็ทำเป็นพิเศษก็คือการคุ้มครองผู้บริโภคเพราะว่า
อืม
มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของยา แผนโบราณอะไรเข้ามาขายในชุมชนแล้วก็บางอย่างเนี่ยเรื่องของเหล้าบุหรี่
อา อา
อะไรพวกนี้แล้วพวกขายตรงพวกอะไรอย่างเงี้ยครับมันผมดูแล้วว่า
ครับ จะมีผลต่อสุขภาพ
สุขภาพของของของประชาชนผมเลยมาจับเรื่องนี้เป็นพิเศษครับ
ครับ อ๋อ แล้วทีนี้มีการฝึกฝนหรือการติวเข้มนานไหมครับ กว่าที่จะประกวดแล้วชนะแบบนี้ครับ
ต้องนานอยู่นะครับ
<chuckles> สะสม
คืออันดับแรกคืออสมเนี่ยอยู่ๆแล้วคิดแล้วก็จะไปค้นเองอะไรเองอย่างเงี้ยจะจะจะไม่ได้นะครับ
อา ครับ
จะต้องเข้าไปพูดคุยกับคุณหมอว่า
ปรึกษาขอคำแนะนำ
ปรึกษาว่างานข่าวขอคำแนะนำแล้วทำยังไงแล้วคุณหมอเขาก็จะเริ่มสอนเราตั้งแต่ว่าให้ความรู้แก่เราแล้วก็พาเราลงพื้นที่ครับไปตรวจร้านไปตรวจร้านอาหารไปอันนู้นอันนี้แล้วก็สอนเรา
อืม ครับ อืม ครับ
หยอดสารเคมีซึ่งซึ่งพวกนี้เราจะไม่ไม่มีความรู้เลยครับ
อ๋อตอนแรกมีแต่ความตั้งใจก่อนแต่พอไปเรียนรู้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้รับความรู้มาเพิ่มเติม
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
แล้วเราก็ไปถ่ายทอด
ครับผม
ในหมู่บ้านแล้วเกิดประโยชน์ใช่ไหมครับ
ครับผม
อะ ทีนี้พอเรา
ครับ
ถ้าเราไปถ่ายทอดอย่างถูกต้องเนี่ยเกิดประโยชน์แล้วทีนี้ผลตอบรับครับ
ครับ
ประชาชนเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างไรบ้างครับ
คือเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมันคงจะไม่เป็นอยู่ลักษณะแบบปุ๊บปั๊บนะครับแต่ว่าอันดับแรกก็คือการที่ชาวบ้านเนี่ยเขารู้จักคิด
อืม ครับ อืม
รู้จักระวังภัยโดยเฉพาะเกี่ยวกับระวังภัยเกี่ยวกับเรื่องของ
อา
เครื่อง
เครื่องสำอาง
สิ่งของหมดอายุเครื่องสำอาง
อา
หรือแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยเขาเริ่มระวังภัยเกี่ยวกับเรื่องว่า
ครับ
เรื่องของการขาดสารไอโอดีนเพราะในชุมชนของผมเนี่ยมันจะมีการนำเกลือที่ไม่ผสมสารไอโอดีนมาขายในราคาถูกทุ่งถุงอย่างใหญ่
อืม ครับ อา
ตอนนี้เราก็พยายามเน้นตรงนี้ครับก็ทำให้ให้เขาเริ่มตระหนักพอเขาตระหนักปุ๊บนี้ก็มันก็เริ่มมีเสียงตอบรับมาคือกระบวนการคิดของชาวบ้านนะที่เราป้อนให้เขาอะครับ
<chuckles> ครับ อื ม ก็เหมือนกระบวนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขานั่นเองใช่ไหมครับ
ครับผม
เมื่อก่อนนี่ชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ย
ครับผม
นึ เมื่อก่อนไม่มีความรู้ก็คงจะใช้ชีวิตแบบประมาทอะเนาะ
ใช่ครับผม
อาก็เคยทำยังไงก็ทำอย่างงั้น
ครับผม
ทีนี้พอเราไปกระตุ้นเตือนให้เขาเห็นความสำคัญปั๊บ
ครับ
พอลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปั๊บ สุขภาพก็ดีขึ้นตามมานั่นเอง
ครับผม
นะครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่ากลยุทธ์ในการที่จะ
ครับผม ครับ
ไป เอ่อ บูรณาการการที่จะพัฒนาชุมชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมีอุปสรรคปัญหาบ้างไหมครับ?
ก็อุปสรรคมีครับคือถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงเจ้าหน้าที่หรือเรา
อา
ทำงาน ไม่มีเวลาไม่มีความพร้อมเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาได้โดยเฉพาะถ้าหากว่า
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่ได้มาให้การสนับสนุนเราอย่างเงี้ยเราก็จะทำงานไม่ได้
เหมือนแบบว่า อ่า ต้องปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์
ครับ
การทำงานร่วมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอ๋ออันนี้ก็จะเป็นความยากง่ายใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม ครับผมครับผม
อืม ถ้าว่าอุดมการณ์เดียวกันปั๊บ เราก็จะทำงานได้สะดวกอาได้ง่ายขึ้น <chuckles>
ทำงานประสานกันครับอย่างตอนนี้ คุณหมอเขาจะลงมาหมู่บ้านผมเนี่ยอย่างเป็นประจำเลยแล้วก็มีอะไรเขาก็ผมก็โทรโทรกลับไปหาคุณหมอได้
ครับ อืม โชคดีเนาะ ครับ
ครับ
แล้วในภาพที่ขึ้นที่หน้าจอนี่เป็นกิจกรรมอะไรครับ
เป็นกิจกรรมที่ผมไปเผยแพร่งานแล้วผมทำแตกต่างจากคนอื่นโดยเฉพาะผมทำสื่อ
<chuckles>
ซี เอ ไอ
อืม
เอาไปสอนเยาวชนนะครับให้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแล คุ้มครองผู้บริโภคในในโรงเรียนครับ
ครับ อันนี้เป็นงานอะไรครับ กิจกรรมอะไรเอ่ย?
กิจกรรมคุ้มครองผู้บริโภคในเรื่องของการดูแลของเรื่องของอาหารปลอดภัยในโรงเรียนนะครับ
อ๋อ ในโรงเรียนเขาเขา
ครับผม คราวนี้ผมก็ทำเป็นสื่อเป็นซีดี เป็นสื่อที่ใช้กับคอมพิวเตอร์เพื่อให้ครูได้สามารถนำไปประกอบการเรียนการสอนได้ซึ่งผมจะทำคือแทนที่
อ๋อ โอ้โฮ อันนี้คือแผ่นซีดี
ครับผมอันนี้แผ่นซีดีที่ผมไปมอบให้โรงเรียนต่างๆ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าตัวผมเองเนี่ย
อืม
ไปสอนมันก็จะได้แค่คนเดียวครับ
อา
งั้นผมขยายเครือข่าย
ใช่ไหมครับ
หนึ่งโรงเรียนสอนได้กี่คนนะครับ
อา
แล้วจากหนึ่งคนสอนได้อีกหลายๆคนครับนี่คือกลยุทธ์ผม
และจากแผ่นนี้ก๊อบปี้ได้อีกกี่แผ่นใช่ไหมครับโอ้โฮ
โอ้ครับผมได้หลายแผ่นเลยโดยเฉพาะคนทำงานครับ
รู้สึกว่า อ่า
ครับ
นะครับ น้องเอสก็ชื่นชมนะครับว่า
ครับ
อืม มีไอเดียความคิดกระบวนการที่จะต่อยอดหรือพัฒนากิจกรรมของตนเองนะครับ
ครับ
แล้วรู้สึกว่าน่าจะได้ผลเนาะ
ครับผม
ครับ ทีนี้ในอุดมการณ์ของพี่พิชิตครับ
ครับผม
มีความคาดหวังอย่างไรกับตำแหน่ง อสม.ดีเด่น สาขาคุ้มครองบริ ผู้บริโภค หรือว่าสาขาอื่นๆก็แล้วแต่ครับ
ครับ
จะเรียกได้ว่า
ครับ
อืม จะยังหยุดอยู่แค่นี้ไหม หรือว่าจะพัฒนาตัวเองอย่างไรต่อไปครับ
จริงๆนี่ผม ผมจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับ
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าการที่ผม ยิ่งทำเนี่ยผมจะยิ่งได้คือเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยรู้เลยว่าการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นยังไงอาหารปลอดภัยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นยังไงการที่ผมยิ่งค้นคว้ายิ่งผมได้คือชีวิตครอบครัวผมได้เลย
อา อา อืม แล้วค้นคว้าจากแหล่ง
มันก็มีหลายครับ
ความรู้ตรงไหนบ้างครับ
อันดับแรกเลยครับไม่ต้องไปหาไกล
<chuckles>
หาที่เจ้าหน้าที่ที่ใกล้บ้านใกล้ตัวเรานั่นแหละครับเขาก็จะบอกท่านก็จะสอนเพราะท่านเหล่านี้นะครับเรียนมาโดยเฉพาะเลยแล้วก็มีประสบการณ์การทำงานมาเลย
ใช่ไหมครับ อืม ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปขอเอกสารตามที่ต่างๆเช่นถ้าเราไปโรงพยาบาลเขาจะมีเอกสารแจก
ครับ อืม
แต่ตัวตัวผมนี่ก็คือผมโชคดีหน่อยคือผมรู้จักทางเจ้าหน้าที่ในสาธารณสุข
สนิทด้วย
ผมขาดครับผม
อา
อยากได้อะไรผมก็จะเข้ามาเข้ามาขอเลยท่านก็จะจะให้อย่างผมทำคู่กับหมอแนนนะผมก็ท่านก็จะให้เอกสารให้เครื่องไม้เครื่องมือแม้กระทั่งไม่ใช่ที่สาธารณสุขอย่างเดียวตรงไหนก็ได้นะครับอย่างศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
ครับ ครับ อืม อืม
ก็ไปขอเขาอย่างผม
อ๋อ หมายถึงว่า ถ้าเรามีความตั้งใจและความกล้านะครับ
อ่า ครับผม
ก็จะได้รับสิ่ง
ครับ
ที่เราอยากได้ใช่ไหมครับ
ครับผมอยากได้เลยงั้นเรายิ่งให้งั้นผมจึงบอกว่าถ้าหากว่าเรา
อา
เราคาดหวังแค่ได้เป็นอสมดีเด่นแล้วหยุดแค่นี้
อืม
เราก็จะจบแค่นี้
ครับ
อย่างผมนี่จากเดิมที่ผมมาเป็นอสมนี่ผมเรียนแค่กศนจบ
อืม
มหกกศนแต่ตอนนี้ผมก็พัฒนาตัวเองพัฒนาทั้งความรู้ประสบการณ์แล้วก็วุฒิทางการศึกษาจนทุกวันนี้ผมเป็น
ครับ อา
จบปริญญาโทและเป็นครูกศนที่สอนอสมมีอสมเป็นนักศึกษาของผมด้วย
โอ้โฮ โอ้โฮ ฟังแล้วขนลุกนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราองศาที่
ครับผม ครับผม
สามเองนะครับ
ครับ
จริง ๆแล้วมีตั้ง
ครับ
สามร้อยหกสิบ องศาแค่องศาที่
ครับผม
สาม นี่ก็ทำให้ขนลุกแล้ว
ครับ
จบตั้งปริญญาโท ขอปรบมือผ่านกล้องไปเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับครับผมครับขอบคุณมากครับ
และทีนี้อยากพัฒนาอะไรในตัวเองเพิ่มเติมครับ
คือผม วันนั้นผมไปที่หน้าห้องของ เจ้าหน้าที่นะครับก็มีสถิติว่าอสมแต่ละท่านจบอะไรอะไรก็นี่มีสามคนที่จบด็อกเตอร์ผมก็อยากจะเป็นอีกสักคนหนึ่งครับที่เรียนจบด็อกเตอร์
อา อ๋อ อืม <chuckles> โอ้โฮ <chuckles>
แล้วก็จะเอาความรู้ตรงนี้มามาสู่ชุมชนโดยเฉพาะผมว่า
จะ <chuckles>
สักวันหนึ่งผมจะใช้ประสบการณ์ของผมเนี่ย
ครับ
มาช่วยอสมคือตอนนี้นะครับถ้าอสมท่านใดดูอยู่หรือประชาชนท่านใดดูอยู่ก็
ครับ
ก็เข้ามาสมัครเป็นอสมได้หรือเป็นจิตอาสาหรือทำอะไรก็ได้และผมยินดีที่จะเข้าเข้าไปจัดการเรียนรู้ให้แม้กระทั่งทุกวันนี้
ครับ อืม เผยแพร่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยผมเปิดสอนในระบบออนไลน์ด้วย
อ๋อ เหรอครับ
อสมที่อยู่ในทั่วประเทศ
อืม
สามารถเข้ามาออนไลน์เข้ามาเรียนรู้กับผมแล้วก็มีวุฒิการศึกษาเลยครับที่กศนตำบลด่านเกวียนครับ
ที่ไหนครับ? อ๋อ เหรอครับ
ครับผม
ทีนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ย
ครับ
จะไปติดต่อได้อย่างไรดีครับ
ก็ติดต่อมาที่ ที่จังหวัดโดยตรงก็ได้หรือจะติดต่อมาที่สาธารณสุขอำเภอที่ท่านสังกัดอยู่
อืม ครับ
แล้วก็โทรมาที่โชคชัยผมผมยินดี ไปถึงที่ได้เลยครับเรียนฟรีนะครับเรียนฟรี
และทีนี้ สิทธิ์การเรียนรู้ครับจะเฉพาะ
ครับ
อสม. อำเภอโชคชัยหรือเปล่า อำเภออื่นถ้าหากว่าสนใจจะทำไงดีครับ?
ทุกอำเภอเลยครับทุกอำเภอเลยถ้าอยู่ในประเทศนี้นะครับถ้าอยู่ในประเทศนี้อยู่ตรงไหนเรียนรู้ได้หมดเลยครับเพราะว่าถ้าอสมเนี่ยครับมีทั้ง
โอ้โฮ ครับ
ความรู้นะครับความรู้ก่อนนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นวุฒิใบประกาศอะไรนะครับมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆจะทำให้เราเนี่ยดูแลสุขภาพตนเองได้
อา ครับ ซึ่งก็ต้อง
ดูแลคนในครอบครัวได
ผ่านห้ลักสูตรการอบรมอสม.
ใช่ครับ
สอง วัน หนึ่ง คืนนั่นเองครับ
ครับผมแล้วหลักสูตรตรงนี้สามารถเอาไปเทียบเป็นวุฒิทางการศึกษาได้ครับ
อืมโอ้โฮ แค่นี้ อสม. ท่านอื่น ๆ ก็คงได้เหมือนจุดประกายไฟแล้วล่ะครับ
ครับผมครับผม
ซึ่งองศาที่ สาม เนี่ย
ครับ
เราได้ อสม. ดีเด่น ซึ่งเป็นสุภาพบุรุษท่านแรกของ
ครับผม
แขกรับเชิญของรายการของเรานะครับ
ครับผม
ก็บ่งบอกถึงความเข้มแข็ง โดยเฉพาะวุฒิการศึกษาครับ จบปริญญาโท
ครับ
โอ้โฮ เป็นตัวอย่างที่ดีกับ อสม. ทั่วไปนะครับ และยังมีความคาดหวังอีกว่าจะ
ครับผม เรียนต่อ
จบถึงด็อกเตอร์โอ้โฮ
ครับผม
นะครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขบางคนเริ่ม
ครับ
อืม อยู่ไม่ถูกแล้วนะ จะทำไงดีเพื่อ เขาเรียกว่า อ่า ไปด้วยกันกับความพัฒนาของพี่พิชิตครับ
ครับ
ยังไงโอกาสนี้ครับ
ครับ
ทางรายการ อสม. สามร้อยหกสิบ องศาของเราขอขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ที่มาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ เป็นแรงกระตุ้นให้อสมเขาเข้มแข็งในเรื่องที่จะนอกจากดูแลสุขภาพตนเองแล้ว ยังจะต้องพัฒนาความรู้ของตัวเองด้วยพัฒนาการศึกษาครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการ และอย่าลืมเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ เพราะว่าช่วงต่อไปเนี่ยขอการันตีว่าสนุกมากๆครับ กิจกรรมสำหรับสองหนุ่มที่เขาไปถ่ายทำมาคือหมอเอกกับหมอเอครับ เป็นช่วงถึงไหนถึงกัน ช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เจอกันครับ